ครับสวัสดีครับยามเช้าครับ มื้อนี้ก็ มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ ยามเบ็ด โฟมครับ อันนี้มาใส่เบ็ดโฟมอยู่หนองครับ ใส่เหยื่อขีดตะเดือนเด้อครับพี่น้อง ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งครับไปยามนำกันไปลุ้นนำกันว่าสิมานบ่มื้อนี้ครับ มานบ่น้อ ใส่เหยื่อขีดตะเดือนบ่ใส่บ่หลายลังดอกครับประมาณยี่สิบลังนี่ครับหาเหยื่อยากขีดตะเดือนก็ได้ เดือนต้นน้อยครับโอ้ โอ้ถึงต้นครับพี่น้อง ปลาหยังที่ดินที่นี่ ฮะ โอ้ปลาดุก อืมปลาดุกน้อย ครับดินอยู่นี่ นี่ครับ โอ้ปลาดุกอีกตัวน้อยเนาะตัวใหญ่บ่มีวะพี่น้อง ปลาดุกน้อยปลาดุกน้อย ใส่ทุ่งแยงนะครับ โอ้ปลาดุก เนี่ยขี้ตะเดือนกินเลิกเลยเนาะ เป็นไม้แรกครับ เป็ดป้ากระบอนลายอยู่ครับ ยันบดกินเบ็ดอยู่ครับ เชอรี่ก็หลาย ยันแต่ใส่แล้วก็เชอรี่มันกิน เหยื่อหมดก่อนนะครับพี่น้อง อันนี้ก็บ่ถึกครับ เชอรี่หลายมันไข่เชอรี่ครับ กินไข่เต็มเลย โอ้อิหยังล่ะ โอ้ ยังไม่มีปลากระตบตัวครับนี่ โอ้ยห้อยยังมันกินเจาะตาเจาะยังกินเจาะพี่น้อง ปลากระตบเชอรี่แล้วครับพี่น้องนี่เบิ่งมันกินครับ โอ้เชอรี่นี่ กินบ่เลือกเลยเชอรี่ครับ ปลายังมันกินนี่ เชอรี่ นี่นี่แต่ไข่เลยครับไข่เชอรี่นี่ครับ เออ หลายครับพี่น้อง โอ้ พี่น้องเบิ่งมันจับหดโฟมครับเชอรี่ เออ บ่มานแต่น้อยเนาะ โอ้ ถึงปลาคอครับพี่น้อง โอ้ นี่ หอยยังเจาะยังกินไปหมดเลยพี่น้องนี่ นี่ มาเจาะมาเห็นนี่ยังเจาะกินทองกินใส่ไปหมด ครับ ยังกินเจาะกินใส่ครับพี่น้อง นี่สิแม่นปลาไหลวะเจาะ เชอรี่ บ่ใส่ก็บ่ถึกดอกพี่น้อง โอ้มันครับเชอรี่หลายโพดครับ ใส่เหยื่อขี้ตะเดือนนี่ทิ่มลงไปก็เชอรี่จับ กินเลยนะครับพี่น้องเกาะ ปลามันกินบ่ทันหรอกครับเชอรี่กินเหยื่อก่อนหมดครับ กินเลิกเนาะนี่เนาะครับ เหยื่อขี้ตะเดือนจังซี่แหละครับกินเลิก อืมปลาบอนตัวใหญ่ๆอยู่ คือบ่กินเบ็ดครับ อ่ะโอ้บอนนะ ก็หาเหยื่อได้ส่ำนั้นแหละครับเหยื่อบ่ค่อยมี อืม ปลาก็มีหลายอยู่ครับแต่มันหาเหยื่อบ่ได้ครับพี่น้อง ได้เป็นเหยื่อ เขียดมาใส่ให้ถูกอยู่ครับเหยื่อเขียดเหยื่อ แมงจีซ้อนครับ จะไปหาบางใดสิพอได้ครับ อยู่บ่นี่ โอ้อยู่อีกตัวครับนี่ นี่ปลาดุกครับ ปลาดุกปลาดุก ห่างครับ ปลาดุกครับพี่น้อง สามสี่ตัวแล้วครับ โอ้ก็เบ็ดเบ็ดก็สิหมดแล้วครับ มันมีเหยื่อ อย่างที่ซ่อนมาใส่คือสิถึกอยู่ครับ ถึกเหยื่อเขียดเนี่ยนี่ครับ เป็นรังสุดท้ายแล้วครับอันนี้ นี่ก็เกี่ยวอีกแล้วครับ โอ้ปลายางเนี่ยครับ โอ้ปลาคอครับ นี่ ก็สิถึกแน่อยู่ครับแต่เบ็ดบ่หลายพี่น้อง เป็นรังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ต้องใส่เบิ่งครับ แต่ปลารุ่นนี้หลายหลายครับพี่น้อง บ่อนสุก อืมปลามันบ่อนครับพี่น้อง อยู่กลางๆพุ่นครับแป้นๆครับ กับยามเบ็ดก็แล้วล่ะครับ เบ็ดประมาณยี่สิบหลังนี่ครับประมาณนี้แหละ ก็สิบ่ฮอดหรอกมั้งครับ ก็ได้เหยื่อน้อยๆก็มาลองใส่เบิ่งครับ เหยื่อขี้ตะเดือนครับ ช่วงหน้าแล้งนี่ก็มันก็หาบ่ได้และหายากครับผม ขุดในนานพักครับที่หดน้ำก็เลยมันมีตัวน้อยเดือนน้อยเอามาลองใส่เบิ่งครับ ยี่สิบหลังนะครับ ก็ได้สี่โตครับพี่น้องได้บ่มันหรอกครับ กันเบ็ดหลายๆก็คือสิได้หลายกว่านี้อยู่ครับอันนี้ก็เบ็ดน้อยครับพี่น้องให้พี่น้องติดตามเบิ่ง คลิปต่อไปเด้อสำหรับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอลาไปก่อนเด้อก่อนก่อนขอลาให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ นำแน่เด้อครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆเด้อครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ